สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชมนิสสันTIDAนะคะ ติดตั้งตัวถาดทรง อาร์ อาร์ ศูนย์สี่ สีบรอนซ์หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่ง เมตร สามสิบ เซนติเมตรนะคะ คันนี้นะคะเราเลือกคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์สาม สีบรอนซ์ให้นะคะ สวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ เข้ากับตัวรถมากเลยนะคะ คานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์สาม สีบรอนซ์นะคะ จะโดดเด่นเรื่องการลู่ลมนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมนะคะ คานหนาขาตรงรุ่นบรรทุกสัมภาระได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ งดงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ งดงามมากเลย สวยมาก เห็นไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะ สวยมาก เหมาะกับรถมากเลยนะคะ ขับไปที่ไหนก็ไม่อายใครเลยนะคะนี่ คานหนาขาตรงรุ่นนะคะ คานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์สาม นี่ค่ะ พาไปชมใกล้ๆนะคะ อันนี้ด้านบนตัวถาดนะคะ คานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์สาม เนี่ย จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมนะคะ จะมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ เห็นไหมคะ นี่ สวยงามมาก เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย หนาแข็งแรงมากๆค่ะ หนาแข็งแรงมากเลยนะคะ นี่ สวยงามมากๆค่ะ น็อตที่เราใช้ในการประกอบตัวถาดทุกตัวก็จะเป็นน็อตสแตนเลสแท้นะคะ นี่ให้ชมใกล้ๆ ทุกๆมุมเลย สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวพาไปชมความละเอียดของการทำงานของเรานะคะ ด้านบนเราก็ใส่ยางข้างบนคานให้ใช่ไหมคะ ด้านล่างเราก็ปิดร่องคานหมดเลยเห็นไหมคะ ปิดให้ทุกจุดเลย นะคะ อยากได้งานสวยๆเนียนๆแบบนี้นะคะ แจ้งกับทางตัวแทนไปเลยนะคะว่า ขอเป็น SCR แท้ตรงรุ่นนะคะ สมมุติรถลูกค้า TIDA ก็ระบุเลยค่ะว่า ขอเป็นตรงรุ่นสำหรับ TIDA นะคะ ก็จะได้งานสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ อ่า โอเคเนาะ คันนี้เลือกตะข่ายคลุมสัมภาระเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเราก็จะมาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ โอเคเนาะ ได้ นี่ สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ